อันคืนวันพลันดับลงลับล่วง เราทั้งปวงอุตสาห์สร้างทางกุศล แก่ลงแล้วรำพึงถึงตัวตน อายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี ลมหายใจเข้าออกบอกให้รู้ มีเกิดดับสลับอยู่ดูเปิดเผย เกิดมาเพื่อสิ่งใด ไม่รู้เลย ล้วนลงเอย คืนกลับรับชีวิน ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง ครับแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ คุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องนั้นได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลาหนึ่ง จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของคุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้นก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนห้าชุดและก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ผ้าในชุดที่หนึ่งครับ ขอเรียนเชิญคุณอนุพงศ์ วัชราพินชัย ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ ท่านพระประหลัดสมบัติสมจิตโตผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสีได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณจันพิมพ์ เจียมพงพันธ์ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระชัยรัตน์ธรรมจาโรได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สามครับ ขอเรียนเชิญคุณจุฑามาศแซ่ซึง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสมุจิรศักดิ์สุวรรณรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สี่ครับ ขอเรียนเชิญคุณพีรพงศ์ วัชราพินชัย ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงท่านสุดท้ายทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียนเชิญ ท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร จะขอกล่าวถึงชีวประวัติของผู้วายชนตามที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้นะครับ ประวัติ คุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ คุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ เกิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บิดาชื่อนายเกา มารดาชื่อนางตั้ง มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด ห้า คนได้แก่ ซึ่งคุณพ่อ โชคชัยแซ่กี้ท่านเป็นบุตรคนที่ห้า คุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ท่านจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ท่านได้สมรสกับนางภาวนาแซ่แต้ มีพี่น้องมีลูกมีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมดสามคน คนที่หนึ่งก็คือนางสาวสิริพร แซ่กี้ คนที่สอง นางบวรรัตน์วัชราพินชัย และคนที่สามนายชินวัฒน์พมรไพบูลย์ คุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ ท่านได้ป่วยได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยเวช จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านได้จากครอบครัวไปด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที สิริอายุของคุณพ่อ แปดสิบสี่ ปี คุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ ท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่คุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด พ่อจากไปสุดอาลัยให้โหยหา พรพรหมมาลิขิตชีวิตให้ ต้องมาพรากจากลูกหลานญาติญาติไป แต่นิสัยจักไม่เห็นเช่นทุกวัน ขอวิญญาณพ่อสู่สุคติภพ จงประสบพบแคว้นแดนสวรรค์ เกิดชาติใดระลึกมั่นสายสัมพันธ์ พ่อคือขวัญกำลังใจลูกทุกคน หลับเถิดพ่อหลับไปให้เป็นสุข หลับเถิดพ่อหมดทุกข์สู่สวรรค์ หลับเถิดพ่อหลับไปชั่วนิรันดร์ หลับเถิดพ่อสู่สวรรค์นิมมานเถิด ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้ง จากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของคุณพ่อโชคชัยแซ่กี้เป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณราตรีบุญยง ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นั้นก็ขอให้ท่านขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทน์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบน แล้วก็เดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณพ่อโชคชัยแซ่กี้ ได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้าเพื่อแจกของชำร่วย และขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ดินจะกลบลบกายวายสังขาร
อะระหะโตสัม
ไฟจะผลาญชีพให้มาลายสูญ
นะโม
แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ
ตัสสะ อะระหะโต
ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป
ตัสสะ
ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์ได้เลยครับ
ธัมมาอัพยากตาธัมมาปตเต
ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย
มา ลาสมิง พลังจิตัง
ที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณพ่อโชคชัยแซ่กี้
โหติโสปนัสสะ ตโย
หากว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้อง
รัม สั
ได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพ
ขันธา
ตั้งแต่คืนสวดพระพิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนั้น อาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
สมิง
ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน
ติเท
นอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ
เย
แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่าน
สมุ
มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกัน
ลาปัญจ ขันธาโลปะขันโทเวทนา
ครับอีกสักครู่หนึ่ง นะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของคุณพ่อโชคชัยแซ่กี้เข้าสู่เตาเผาศพ
ยาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทปาตนะโมรูปัง
ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตา
ยังกินจิรูปังอตีตานัง
อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับ
ปัจจุบันนังอัจฉตังวาปฏิตังวาโอลาริกังวาสุมังวานีนังวาปฏิ
ได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ
ยังปุเรวาสันติเกปันตเกปัจจัง
ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอยู่สักครั้ง
สังเวตวาภิสังหิตวาอายังมุส
ให้ถึงเชิงตะกอน
โลปะคันโทสังโร
ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคน
อโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตัง
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
หิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังปโยโกวิปโยโกสัมปโยเกนะวิ
ครับและวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุพันธ์ เจ้าหน้าที่ของงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุล
สัมปิปโยเกนะสัมปโยคังอสังฆหิตังสัพปัญญาติโยคันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติจักปัญญาติอินเดียปัญญาติโมกปปัญญา
ได้อ่านชีวประวัติคำไว้อะไร หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอประทานอภัย ไว้ณที่นี้ด้วยครับ และขอขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน
ตาวตาอุปปัญญาโมกปปัญญาโอปริ
ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน
มุตโตอริยวิมุตโตอุปธรรมโม
วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
โกปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโมเจตนาภาโกอภวาสนาภาโกตุ